ในตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะหลังจากที่พวกเขาต้องเดือดร้อนนะคะจากรถบรรทุกไม้ยางพาราที่พบว่าน้ำหนักเกินด้วยนะคะแล้วก็มีการบรรทุกไม้ยางพาราที่เกินขีดความสูงที่กำหนดปรากฏว่าไปเกี่ยวกับสายไฟนะคะที่พาดระหว่างถนนค่ะจนชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนถึงขนาดว่าบางครั้งเนี่ยสายไฟเหล่านี้ลงมาฟาดหน้าชาวบ้านที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาค่ะ ชาวบ้านที่บ้านควนขี้แรดหมู่หกนะคะในพื้นที่ตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะได้มอบหลักฐานนะคะทั้งคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดรวมถึงภาพถ่ายค่ะที่มีการบันทึกเหตุการณ์รถบรรทุกหกล้อคันหนึ่งซึ่งเป็นรถบรรทุกพ่วงนะคะสิบล้อบรรทุกไม้ยางพารามาเต็มคันรถจนสูงเกินมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดปรากฏว่าไปเกี่ยวเข้ากับสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าจนขาดค่ะแล้วก็ห้อยระโยงระยางลงมาทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะคะเนื่องจากว่าสายสื่อสารเหล่านี้เนี่ยพอห้อยลงมาแล้วปรากฏว่าไปฟาดเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์นะคะจนเป็นเหตุให้ชาวบ้านที่ขับรถมาพอดีเนี่ยเกิดล้มรถลงเนื่องจากมองไม่เห็นสายสื่อสารนะคะที่ห้อยลงมา นอกจากนี้ชาวบ้านบอกค่ะว่าบางรายเนี่ยโดนสายสื่อสารตีเข้าที่บริเวณใบหน้านะคะหรือว่าฟาดเข้าที่ใบหน้านั่นแหละจนได้รับบาดเจ็บกันหลายรายซึ่งถนนเส้นนี้ชาวบ้านบอกว่ามักจะมีรถบรรทุกหกล้อรถบรรทุกพ่วงสิบล้อที่บรรทุกนะคะน้ำหนักแล้วก็ความสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแล้วก็มักจะมีการใช้ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นทางลัดเพื่อหลีกเลี่ยงนะคะการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ค่ะไปตรวจสอบที่บริเวณดังกล่าวซึ่ง ตั้งอยู่ที่บ้านควนขี้แรดหมู่หกในตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะก็พบเข้ากับสายสื่อสารนะคะที่ยังพบเห็นนะคะการขาดกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณก่อนที่ชาวบ้านจะพาไปดูร่องรอยสายสื่อสารที่ขาดห้อยลงมารวมไปถึงยังมีจุดที่ม้วนเก็บเอาไว้เพื่อความปลอดภัยในบริเวณโคนเสาไฟฟ้าอีกด้วย ชาวบ้านรายหนึ่งเล่าให้ฟังค่ะว่ามีรถบรรทุกพ่วงสิบล้อนะคะที่บรรทุกไม้ยางพาราจนน้ำหนักเกินปรากฏว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไปเกี่ยวเข้ากับสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้า แล้วก็เจอเหตุการณ์นี้นี่ก็บอกว่าบ่อยมากเลยนะคะทำให้ชาวบ้านที่ขับรถมอเตอร์ไซค์โดนสายสื่อสารเนี่ยฟาดเข้าที่บริเวณใบหน้ารวมไปถึงเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์ล้มลงได้รับบาดเจ็บหนักสุดบอกว่าเคยมีเหตุการณ์โดนสายไฟฟ้าเนี่ยนะคะช็อตเอาก็มีซึ่งชาวบ้านบอกว่าที่สายสื่อสารมีกระแสไฟฟ้าปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งที่ผ่านมามีการโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจทางหลวงตำรวจท้องที่รวมถึงแจ้งข้อมูลไปยังศูนย์ดำรงธรรมแล้วด้วยนะคะแล้วก็อยากฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้รีบดำเนินการเดินสายใหม่เนื่องจากว่าปัญหาที่เจอเพราะว่าถนนสายนี้ค่ะมีการทำถนนลาดพื้นนะคะที่ความสูงเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้เจอปัญหาสายสื่อสารนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะไม่ประสบปัญหารถเกี่ยวสายค่ะเนื่องจากว่าถนนเนี่ยไม่ได้ยกระดับสูงขึ้นสายสื่อสารก็ยังอยู่ระดับเดิมแต่พอวันดีคืนดีเนี่ยนะคะเจอปัญหาถนนเนี่ยมันถูกยกระดับขึ้นมาหรือว่าลาดยางใหม่เนี่ยก็ทำให้ตัวรถก็ต้องยกความสูงขึ้นไปด้วยนั่นแหละค่ะก็เลยเป็นปัญหานะคะที่ทำให้รถนะคะหรือว่าสิ่งของที่บรรทุกมาในรถโดยเฉพาะไม้ยางพารานะคะที่บรรทุกเกินความสูงของรถเนี่ยไปเกี่ยวเข้ากับสายไฟที่พาดระหว่างถนนอย่างที่เห็น ชาวบ้านอีกคนหนึ่งค่ะบอกว่าถนนเส้นนี้นะคะเป็นถนนที่มักจะมีรถมุ่งมาจากอำเภอจะนะอำเภอนาทวีซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรถที่บรรทุกไม้นะคะที่เป็นยางพาราและโดยส่วนใหญ่ก็จะพบว่ามักจะมีความสูงมากกว่าตัวรถทั้งนั้นนะคะซึ่งพอผ่านจุดนี้ก็จะไปเกี่ยวเข้ากับสายสื่อสารขาดกลางวันก็จะเห็นสายสื่อสารนะคะที่ห้อยลงมาเนี่ยก็พอจะหลบเลี่ยงได้แต่ชาวบ้านบอกว่าถ้าใครที่ขับรถมาในช่วงกลางคืนยิ่งโดยเฉพาะไม่ใช่คนในพื้นที่เนี่ยนั่นแหละค่ะปัญหาที่จะตามมาก็คือมักจะไปเกี่ยวเข้ากับสายสื่อสารนะคะที่ถูกชนแล้วห้อยขาดลงมาบางคนเนี่ยก็เจอลักษณะอาการคือสายไปฟาดเข้ากับบริเวณใบหน้าไปเกี่ยวเข้ากับรถจนรถเนี่ยต้องล้มลงได้รับบาดเจ็บก็มี ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของชาวบ้านนะคะที่บอกเล่าข้อมูลตรงนี้ให้เราฟังค่ะ
ประสบปัญหาเอ่อครับตรงนี้เราประสบปัญหาเอ่ออะไรบ้างครับตรงนี้
ก็คือตอนนี้สายสายสื่อสารนะคะมันขาดแล้วก็ห้อยลงมาอยู่ที่ถนนทำให้รถเนี่ยค่ะที่ว่าผ่านไปผ่านมาเนี่ยค่ะโดนสายไฟเนี่ยค่ะฟาดบางคันก็เขาบอกว่ามีเหมือนกับเหมือนกับเอ่อไป
กระแส
ไฟฟ้าค่ะอยู่กระแสไฟอะค่ะอยู่ที่สายไฟอะค่ะ
อืม อืมตรงนี้เนี่ยก็คือสาเหตุที่ทำให้สายสื่อสารเอ่อหย่อนลงมานี่มาจากสาเหตุอะไรฮะ
รถรถบรรทุกเกี่ยวค่ะ
อืมปกติแล้วรถบรรทุกเนี่ยคือความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ก็เมื่อวันนั้นที่เขาวัดไปก็ประมาณเอ่อเกินห้าเมตรนะคะ
อืมแล้วตรงนี้จากปกติยังไงฮะ
เขาบอกว่าสายไฟห้าเมตรแต่ว่าตอนนี้ถนนมันทำใหม่แล้วก็มันก็สูงขึ้นทำให้สายไฟตรงนี้ค่ะมันต่ำ
อืมตรงนี้อยากให้เจ้าที่ดำเนินการแก้ไขยังไงบ้างฮะ
ก็คืออยากให้เจ้าหน้าที่มาเอ่อเดินสายไฟใหม่ค่ะสายสายสื่อสารค่ะ
แล้วที่ผ่านมานี่มีผู้บาดเจ็บไหมฮะ
มีค่ะ